โอ้กักขนาดเลย
สวัสดีทุกท่านโอ้แม่แม็กชมอยู่นั่นแหละพี่น้องเอ้ยคักคักตี อยากอยากได้สำนีได้เนาะ
ได้แล้วอยากได้แล้วหักมีเงิน
ไว้ง่ายอันบ้านเท่านี้เนี่ยบ้านแล้วมีการสร้างให้ฟรีมีโครงการอะไรแบบนี้บ่มีภัยดอก ว่าบ่อยากได้
อืมอยากได้
เออผู้ใดเห็นก็โอ้อยากได้เห็นบ่ มีคนโทรหา มาบอกกันตลอด โอ้คือบ่เฮ็ดให้ข่อยแน่ข่อยกับแบบบ่มีผัวได้ลูกกับบ่มีลูกกับปะทิมมันก็มีสารพัดสารเพ คนที่
เออก็แม่น
เออแต่ว่าเฮาก็บ่ได้ว่าไปเฮ็ดให้ทุกคนดอกที่มาขอกับเฮา เออเฮาก็เบื้องหน้าเบื้องหลังอยู่ดอก
อืมอืม
เพราะฉะนั้นบ้านแบบนี้นะ อ่า ผมเองผมทำเนี่ยผมก็ยังอยากจะทำให้พ่อแม่แบบนี้แต่ว่าเวลาผมทำให้พ่อแม่ผมจะไม่เอาอ่าให้ เอฟ ซี ช่วยผมจะให้ญาติพี่น้องออกกันเงินเงินเอา เออมี ญาติพี่น้องห้าคนก็ต้องออกกันคนละห้าพันห้าพันห้าพันเฮ็ด เนาะ
อืม
เออแต่ว่าในโครงการแบบนี้เราทำให้เฉพาะคนที่เขายากจนจริงๆส่วนตัวผมเนี่ยผมผมพอมีกำลังอยู่ถ้าทำนะทำทำด้วยเงินของตัวเองเอา
อืมอยาก
ในญาติพี่น้องเอา
เอออันนั้นก็ลืมอะไรเบอร์ตาอ่อนเบอร์
เออ นะฮะ
ตาหืมกินนะหืมสุภาพกินนะ
เออก็
เออ
บ้านฟรีไว้ซื้อซะบ้านฟรีบ่มีใครบ่อยากได้ มันก็อยากได้หมดอ่ะเนาะ
ยายนี่ก็อยากได้ยาย
เออนั่นน่ะ
ยายแม่ก็อยากได้คือกัน
อยากได้หมดแล้ว ผู้ใดบ่อยากได้เนาะ เออ อ่ะเดี๋ยวเดินทางกลับ
เออโอเค
นะ
เออสะเดาเจอ
เดินทางกลับก่อนเดี๋ยวฝนตก ดูรถพี่น้องเอ้ย จมแล้ว พรุ่งนี้เอาทรายมาใหม่พี่น้องไอ้ทรายหมดปูนกับมดไปซื้อปูนซื้อทรายอีก ไปเดินทางกลับ วันนี้เนี่ย เอฟ ซี อาจจะ ไม่ค่อยเห็นคลิปผมช่วงบ่ายเท่าไหร่นะ เพราะว่ามัน YouTube มันมีปัญหาเนาะ มันลงคลิปไปแล้วมันยังเข้าไปเปิดอะไรไม่ได้นะท่าน มัน คลิปมันหายนะ มันเป็นหลายรอบแล้วล่ะ มันเป็นประจำแบบนี้ปีหนึ่งมันจะเป็นอยู่ประมาณสักสามสี่ครั้ง นะ มันก็จะเป็นอยู่แบบนี้นะฮะใครทำ YouTube ก็น่าจะรู้ดี ลงคลิปไปแล้วคลิปของเราหายไปเลย หายไปจาก ระบบ เดินทางกลับนะท่านผู้ชม นิกกี้ เฮ้ย โอ้โหเหมือน โอ้เหมือนมาก โอ้เหมือนเจ้านิกกี้ โอ้ใช่เลยนะนั่นอ่ะ ก็ตกใจเมื่อกี้เอ้า เหมือนมากเลย เป๊ะเลย ตัวผู้ด้วย ตัวใหญ่เท่าๆกัน เออหน้าอย่างเหมือน เออ เออแปลกมากหน้าเหมือนนิกกี้ เดินทางนะทุกท่าน พรุ่งนี้ เอฟ ซี อย่าลืมบอกผมนะว่าเอาทรายมาด้วย นะครับพรุ่งนี้นะจะไม่ได้ร่อนทรายนะทุกท่านเพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่า ทรายสาเหตุที่ผมให้เขาร่อนทรายเนี่ย หนึ่ง ทรายที่บ้านลุงเลื่อนเนี่ยมันผสมกับหิน แต่ถ้าทราย ที่ไม่มีหินผสมเราก็ ไม่ต้องไปร่อนนะ เอ้ย แล้วผมจะเอาอะไรตักวะนี่ ลืมเอาพลั่วมา ไอ้ย่า ลืมเอาพลั่วมา ไม่มีอะไรตักทรายเลย เดินทางกลับทุกท่าน สรุปนะฮะปูนของเราเนี่ยเราต้องใช้อีกครึ่งกระสอบนะทุกท่าน นะเราต้องใช้ปูนอีกครึ่งกระสอบนะพี่น้องเอ้ย ซึ่งครึ่งกระสอบมันไม่มีใครขายให้เราแน่นอนอยู่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องซื้ออีกหนึ่งกระสอบในวันพรุ่งนี้ อ่าเป๊ะเลยใช่ไหมผมคำนวณ เมื่อเช้าเนี่ยผมทำคลิปบอกว่าเราต้องใช้ปูนอีก หนึ่งกระสอบครึ่งมันถึงจะพอ เป๊ะเลยทุกท่าน เราต้องใช้อีกครึ่งกระสอบ เพราะว่าเหลือกระเบื้องอีกประมาณสัก ห้าหกแผ่น นะห้าหกแผ่นปูนเราหมดแล้ว นะปูนเราหมดแล้วเราต้องใช้อีกแค่ครึ่งครึ่งกระสอบเท่านั้น นะครับ แม่ คำนวณเป๊ะเกินนะทุกท่าน ผมว่าแล้วจะเอามาทีเดียวพรุ่งสองกระสอบนะกลัวมันเหลือ ผมก็เลยทำคลิปเมื่อเช้าเนี่ยถ้าใครดูคลิปนะ จะได้ยินผมพูดว่าเราต้องใช้ปูนอยู่ที่หนึ่งกระสอบกับอีกครึ่งหนึ่ง แต่ว่าครึ่งหนึ่งเนี่ยเขาไม่ขาย <laughs> เขาขายเป็นกระสอบ เออเอาไม่เป็นไรถ้ามันเหลือเราก็เอาไว้ ทำอย่างอื่นนะหรือไม่ก็ไปเทพื้นบันไดให้แก นะครับเทเททางทำทางทำทางเป็นทางบันได ลงไปที่ห้องน้ำให้แก นะ อ่ะเดินทางกลับนะท่านผู้ชม มีความสุขดีนะทุกท่านนะ ใครที่ ทำทำแบบผมนะ ทำอะไรก็ได้ที่มันเป็นจิตอาสาหรือว่าอะไรเงี้ย มันมีความสุขดีนะ อ่ายกตัวอย่างเช่นอ่าช่องบ่าวเตียงแล้วกันนะ อ่าบ่าวเตียงทอง นะบ่าวเตียงเป็น YouTube สายบุญนะที่ ตะเวน อ่าไปมอบข้าวสารอาหารแห้งให้กับคนที่เขาลำบากยากจนในประเทศลาว นะคอนเทนต์ เกี่ยวกับการไปทำบุญ นะทำจิตอาสาเป็นสะพานบุญให้กับผู้ใหญ่ใจดี นะครับนะอันนี้ยกตัวอย่างนะที่แต่ว่านั้นเขาจะเป็นการแจกของแจกข้าว มีทำบ้านด้วยนะมี เอฟ ซี บาง บางท่านมอบเงินให้ไปทำบ้านแต่ว่าเขาไม่ได้ทำเองเขาจ้างช่าง บางบางบ้านบางหลัง ที่มันอยู่กันไม่ได้จริงๆ เอฟ ซี สงสารก็โอนเงินไป มอบให้ไปทำบ้านก็มีนะแต่ว่าบ่าวเตียงแกไม่ได้ทำเอง นะบ่าวเตียงจ้างจ้างช่างเนาะให้ช่างเขามาทำให้ อ่า ผมเชื่อว่าเขามีความสุขนะทุกท่านทำแบบนี้ ทำให้แบบ ทุกคนมีรอยยิ้มนะ คนที่เขาลำบากยากจนมีรอยยิ้มมีความหวัง นะ อิ่มบุญอิ่มเอกเอ่ออิ่มอกอิ่มใจ นะ มีความสุข เห็นรอยยิ้มคนที่เขาได้รับแล้ว เขาดีใจสุดๆ เดินทางก่อนนะทุกท่านฝากไว้เท่านี้ก่อนสวัสดีครับ